สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 20 เดือนเมษายน 2566 ครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้พามาดูทุ่งหญ้าสะวันนา ทุ่งหญ้าแห่งความหวังของวัว <laughs> ถ้าไม่มีหญ้าวัวก็เรียบร้อยเลยครับ พามาดูครับ ตัดไปแล้วครับ ตรงนี้ตัดไปแล้ว หญ้าหวายอิสราเอลกับรูซี่สองแถว ที่เหลือกำลังขึ้นดีฮะ พลิ้งเลย เขียวได้ฝนมาสองหาใหญ่ๆ วันนี้ตอนเที่ยงเที่ยงครับแดดจัดมากฮะ ดูครับ แต่ก็ยังมีสีเขียวพอให้ชมครับ อากาศน่าจะ 34 องศา 35 องศา ร้อนมาก ถือว่าร้อนมาก ร้อนชื้นฮะ หลังจากฝนตกและแดดออกเงี้ยโอ้โหเจ้าพระคุณเอ้ย เดินออกมากลางแดดนี่เฮ้อ ไม่ต้องพูดถึง เหงื่อซุ่มเลยครับ นี่วันนี้มาถ่ายกลางแดดเลยครับไม่ใช่ไรหรอก ผมมาหยอดน้ำร่มวันนี้ <laughs> ตัดยางเสร็จก็มาหยอดน้ำร่ม หยอดเสร็จก็มาถ่ายทุ่งหญ้าสะวันนา ทุ่งหญ้าความหวังของวัวครับ มาให้ชม ว่าตัดไปเท่าไหร่แล้ว ตัดไปเยอะเลยกินเยอะนี่วัวนี่ <laughs> ใครเลี้ยงวัวนี่โอ้โหตัดหญ้าแต่หัวรุ่ง ผมไม่ตัดหญ้าผมตัดยางแต่หัวรุ่งเหมือนกันแหละ เพราะถ้าไม่ตัดยางไม่รู้ทำปรือทำไรนอนอยู่ในห้องนั่นแหละ <laughs> หวังยีรุ่ง <laughs> สวนเรียนก็ได้ผลมาก็เขียวกระจีครับหญ้าครับเขียวกระจี อย่างอื่นยังไม่เขียวเท่าไหร่ทุเรียน3 ปีครึ่ง นี่ไม่เอาอะไรกับมันเยอะหรอกครับ <laughs> ปลูกพืชย่อมหวังผลฮะแต่ว่า <laughs> ก็ดูได้อยู่ได้ครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ยาไม่ฉีด ใบก็รองเหรงรองเหรงอยู่ เอาต้นไว้ก่อนเอาต้นไว้ก่อนครับเอาลำต้นไว้ก่อน แต่งกิ่งหน่อยๆปลูกไว้กินครับปลูกไว้กิน ที่เหลือแจก แจกไม่หมดแจกแม่นก็ขาย <laughs> ว่าไปตามนั้นยังไม่เป็นลูกเลยครับเป็นแต่ดอกเฉยๆอุ้ยร้อนร้อนไม่ไหวแล้วครับ เข้าป่ายางดีกว่าผม งานป่ายางเหมือนงานออฟฟิศฮะป่ายางผมมันโอเคอยู่นะ <laughs> ไม่ร้อนเท่าไหร่สบายสบายครับอากาศวันนี้ไม่ค่อยมียุงฮะเดินสบายหน่อย นี่ฮะป่ายางผม พลิ้งครับ มีหน่อไม้ด้วยป่ายางผมมาป่ายางผมไม่อดหรอก นั่นแตกหน่อตุ๊บๆมาแล้วเดี๋ยว ตัดอีก <laughs> ต้นสับอีก ครับโอเคอยู่ครับ ร้อนยังไงก็เข้าป่ายางก็เย็นอยู่ครับเหมือนเราเข้าป่าครับ มีพืช2ชั้น3ชั้น ต้นยางต้นไผ่ แต่ความชื้นมันยังไม่พอครับความชื้นยังไม่ได้ความชื้นดินยังไม่ได้ถ้าอากาศแรงๆอย่างนี้ความชื้นในดินยังไม่ได้ นี่ฮะดูต้นเขียง ผมปลูกไว้มันก็ความชื้นยังไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าความชื้นดีนะ ผักกูดผมเขียวพริ้งแล้ว ช่องว่างนะใบไผ่ก็หล่นลงมาเป็นปุ๋ยให้ยางต่อไปครับ นี่ก็สวนผักกูด ปลูกผักกูดไว้แนวนี้ความชื้นมันเยอะอยู่ มันก็เขียวๆอย่างนี้ครับ มันไม่มี อะไรมากก่อนตอนนี้ ดูระยะยาวๆระยะยาว5 ปี 10 ปีข้างหน้าดูว่ามันจะแพร่ขยายไปถึงไหน นี่โซนนี้โซนไผ่โซนไผ่ร่องไผ่ อันนี้ผักเขียงครับปลูกเมื่อปีก่อนได้ต้นแค่นี้เลยครับ นี่ต้นเล็กๆอันนี้ความหวังอีก10 ปีข้างหน้ามันจะมีแต่ต้นเขียงตรงนี้ ไม่มีอะไรเจือปนเพราะมันวิ่งไปได้เรื่อยครับปลูกครั้งเดียวอันนี้ <laughs> เก็บไปเลยครับ จนชีวิตจะหาไม่ โอ้ลำนี้ใหญ่ฮะปล่อยไว้1ลำ สูงชะลูดเลย <laughs> อ้วนด้วย <laughs> น่าทำบ้องข้าวหลามจังเลย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนครับให้มันร่มๆหน่อย <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้เลยครับพามาดูนี่เลยครับ เขียวๆหน่อยอากาศร้อนๆดูเขียวๆมันก็โอเคอยู่สบายใจครับ